เพื่อนๆสวัสดีค่ะ ตุ๊กจะพามาทำเครื่องดื่ม น้ำอัญชันนมสดค่ะ ไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะคะ ขอบคุณค่ะ น้ำอัญชันนมสดนะคะ มีส่วนผสมคือ น้ำอัญชัน นมสดรสจืด นมข้นหวาน และน้ำแข็งค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ น้ำดอกอัญชันนะคะ ตุ๊กเลือกใช้เป็นดอกอัญชันแห้ง หนึ่งถ้วย นำไปล้างให้สะอาดก่อนต้มค่ะ ต้มน้ำให้เดือด และหรี่ไฟเบาๆ ค่อยใส่ดอกอัญชันแห้งลงไปต้มอีกประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ หลังจากที่ต้มน้ำดอกอัญชันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เทน้ำกรองเอาดอกอัญชันออกค่ะ ทำน้ำอัญชันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นมสดรสจืด ตุ๊กใช้ประมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ใส่นมข้นหวาน หนึ่งช้อนชาค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดพร้อมแล้วนะคะ เริ่มเทนมสดที่ผสมกับนมข้นหวานลงไปก่อนค่ะ ตามด้วยน้ำอัญชันค่ะ เป็นทูโทนสองสีเลยนะคะ เพื่อนๆสวัสดีค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ